ค่ะแกะต่อนะคะ เอามาจากอยุธยาบางปะอินหนึ่งลูกสองลูก สามลูกสี่ลูกสี่ลูก ลูกนี้ราคาสี่ร้อยบาท ลูกนี้ราคาสามร้อยบาทนะคะ ลูกที่สองลูกนี้ก็สามร้อย ลูกนี้ เอ่อ
สี่ร้อย
สี่ร้อยแปดสิบบาทกินพรุ่งนี้ อันนี้ไก่อันนี้รุ่นไก่ฉีกกินวันนี้นี่ สามลูกนี้กินวันนี้ได้เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ไปซื้อที่ลงอยุธยาเลยโกดังใหญ่ๆเลย ซื้อลงอยุธยาคุณนะ
อืม
อื
อ
มื
ม
เอ็นเอ็นเอ็น นี่เอา คุณป้าด อืมโอ้
ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่มาก
เต็ม
นี่ อืม อืมครับ อืม อืม แกกินข้างเฮือนหลุดมันแซ่บ โอ้
ชิมไปแกะไป
อืม กินไปแกะไปโอ้คักไว้ปีนี้ผู้ทางไม่กินทุเรียนด้วยจ้ะ ทุเรียนแซ่บ โลละร้อยหกสิบเลยเนี่ย ทุเรียนน่ะ
ทุเรียนศรีสะเกษอันหนึ่งแล้วก็
เอออันนี้เป็น ทุเรียนอัน
ภูเขาไฟเหรอ
ภูเขาไฟศรีสะเกษเนี่ย
อ๋อเรื่องภูเขาไฟ
เออแม่นแซ่บแซ่บ อันนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนี่ย นี่
อือหือ ลูกนี่แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย
นี่ โลละ ร้อยหกสิบบาท ภูเขาไฟศรีสะเกษอยู่ อยู่ลงอยุธยาบางปะอินนี่
อืม นี่ขนาดกินนี่แค่ลูกเดียว
อืมลูกเดียวกินไปแล้วร้อนละเบิดละ มันบอกเบิดละไป
หมดแล้ว
อืมอืมนี่เด้
ไหน
นี่เด้
มีเหรอ
น้อยๆนี่เด้
<laughs>
อืม
อ๋อ
อืม เสียดาย แซ่บ หนึ่งลูกผ่านไป
แกะทุกลูกเลยเหรอแม่
ไอ้ไก่รุ่นไก่ฉีกไหม อันนี้ของน้องเบนอยากกิน อันนี้ของลูกสาวมากเนี่ย เขาบอกว่ารุ่นไก่ฉีกไปสั้นนี่ มันเป็นอย่างไรรุ่นไก่ฉีกนะลองเบิ่งดู
ว้าว
อันนี้สามร้อยโอ้ เนี่ย อืม มันจะกึ่ง
มันจะ มันจะ กึ่งซุกซุกซุกแล้วแต่ว่าเนื้อมันจะ
นี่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 
บยุ่ยมาก
โอ้นี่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  มันจะแข็งนอกนุ่มใน
อืม ใช่
รุ่นไก่ฉีกฉีกไก่ รุ่นเบนมักกันละ
อือฮึ
อืมเขาบอกว่าอร่อยนะพี่บัสซัน อืมสองร้อย โอ้ แวมเอ็มเอ็นเอ็น
ว้าว
เอ็นเอ็นเอ็น โอ้ นี่
อืม
ทุเรียนเรางามงามนี่เห็นบ่
ใช่
นี่รุ่น อันนี้รุ่น ไก่ฉีกก็สั้น นี่ก็เพิ่งเคยได้ยิน อืมอืม อืมอืม
อื
อืม
ม <laughs> กินโชว์ดิ
อืม
ไก่ฉีก
เดี๋ยว อืม
อืม แซ่บบ่
แซ่บ
เอ้าเบิร์ดเลยเหรอ
เด้อ อันนี้รุ่น อันนี้ลูกที่สาม ไอ้พรุ่งนี้นี่อันนี้ถึงจะได้แกะ แต่เจ้าช้อนะเก่งเก่ง อืม อืม เน้นเน้นมึงอันนี้ก็นะ
อืม
โอ้
ว้าว ทุกคนจะลุ้นไหมว่ามันจะมี เนื้อเยอะหรือเปล่า
เยอะเยอะเยอะ แบบ มันจะร้อนน้อยร้อนใหญ่ผสมกันคุณนะ
โอ้อันนี้ไม่ค่อยเยอะ
อืม
เนื้อบอลายปันใด หน่วยแรกอะเนาะเนื้องาม
อืมมันก็สี่ร้อยกว่าพุ่นเนาะ
อืม
อืมแต่กรอบแซ่บ อืมเดี๋ยว ต้องกินได้นี่บอกกินบ่ได้
ได้เท่านี้แล้ว
อืม อืม นี่ไงอีกนี้
ไปต่อ
โอ
โอ้้ย
ก็ดีแข็ง แซ่บ เอาครบละสามหน่วยละ
หมดแล้ว
อืม
นี่คือทั้งหมดอ่ะ
ทั้งหมดสามลูก
ลูก
นะคะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะ เดี๋ยวจ้ะ อ่ำ
อืม อ่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ